อันหนึ่งสอง อันหนึ่งสอง
โอ้บังมิดเลย
มึงถ่ายวิดีโอวะ
อืม
สลอ
หนึ่งสองในลูกแข้งเร็ว หนึ่งสอง เพลงใดหนึ่งสอง
หิงหูยินบ่เสียงมันยางต่ำปุ๊โลดตอนแรก
อันหนึ่งสองเฮ็ดจังใดเอา
มันก็มาโทษมาอีก
อันหนึ่งสองเฮ็ดสิไม่ว่าแล้ว
แต่ว่าบอกก่อนไปได้บอกกูไปได้
มามาถือกวดนุ่มให้มา
แม่งต้องให้กูไป
มาถือกวดนุ่มให้มา
กูย่านย่านรอสิรถ ว่าแต่ว่าอยากขี่รถไปนะ
สิเมียแล้ว
บอกกันตั้งกันปานนั้น <laughs> ใจ
บ่เห็นมันเนาะก็เฮาก็เห็นอีออก
งานแต่งไอ้อุ่น
ไปเป็นมือกล้องติมื้อเนี่ย เว้ย
เอามาหนึ่งสอง